เจ้าเลยวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox ใน JoJo Blox นะครับผม วันนี้นะครับผมผมจะมารีแป๊บหนึ่งแหลกแหลกแหลก เออแหลกแหลกแหลก โอ้ yes โอ้ yes Killer Queen เออแป๊บหนึ่งที่รู้ๆกันนะครับผมผมมี stand ตัวใหม่คือ Killer Queen นะครับผม ได้มาจาก part ไหนไม่รู้จำไม่ได้ละ เองไปโจรูโน่แต่งที่แอติเบตไลฟ์ อันนี้นะครับผมผมมี stand อีกตัวหนึ่งครับผมผมเอามาอวดนะทุกคน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอ ย่อให้มันเล็กลงหน่อย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกลับกลับกลับ อันนี้กด X โอเคทุกคน อันนี้นะครับผมมี stand ตัวหนึ่งมาอวดนะครับผม ตัวนี้นั่นก็คือ เพิ่งได้มาวันนี้เลย Into stand Arrow Spawn เองมาได้จังหวะมาก อันนี้นะครับผมนั่นก็คือ stand stand Golden experian นะครับผม stand ตัวใหม่ผมเองนะครับผม Golden experian นะครับผมทุกคนจะสงสัยว่าอ้าวทำไมผม ถึงซื้อข้ามเลยเพราะ เดี๋ยว มึงเป็นโจลูโน่ทำไมให้เจนคือลีเคียว ทุกคนจะสงสัยว่าทำไมผมไม่ถึงซื้อเมทัลลิก้าก่อนเพราะว่ามันเหมาะกับสายฟาร์มใช่ไหมครับ เพราะว่าตอนแรกอะผมคิดว่าไอ้เจ้า เจ้าเออ Golden Experience เนี่ยราคามันประมาณนี้แต่ความจริงไม่ใช่ Poison Stand เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีครับผมเพราะว่า เพราะว่า หลังจากนี้ผมต้องคิดดูดีๆก่อนว่า ครูเอาไงดี เพราะว่าหลังจากเนี้ยผมก็ต้องเติมหรือไม่ก็ ใช้ดวงเอาเอง แต่ว่ารีเพื่อนเราก็ซื้อได้นะ เดี๋ยวบนโอเวอร์เฮเวนแมน <laughs> ก็เอาเอง อันนี้คิงคิมสันลีเคียมถือว่าเป็นตัวที่โหดที่สุดแล้วมั้งในเกมนี้ อันนี้คอมเมนต์ทุกคนรู้ดีนะครับผมว่าผมมีแวมไพร์ซึ่งยังไม่มีหามันลีเคียม เห็นแล้วในใจแทน กีมี โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการไปที่ โมโมริโอกันนะครับผม ทุกคนจะสงสัยว่าโผล่มาแค่โผล่มาแค่สอง part นะครับผมผมจะเทพทูขนาดนี้เลยเหรอใช่แล้วครับผมเพราะว่าเปิดมาคลิปแรกผมก็เลเวลประมาณสองร้อยแล้วเนาะ เพราะว่าตอนนั้นเล่นกับเพื่อนนะครับผมผมเล่นกับเพื่อนแล้วก็ฟาร์มอยู่ฟาร์มอยู่ตรงนี้แหละฟาร์มอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ เราก็ฟาร์มไอ้ที่เดอะเซิร์แหละเรามาตรงนี้ได้ ส่วนท่าไลพันก็คือท่าต่อยจิตหลุดนะ ชื่อเองชื่อมันท่าทุเรศมากเลยต่อยจิตหลุด Light Shot Light Skill Shot ผมจะเรียกมันอย่างนี้นะแต่ถึงชื่อมันจะไม่ตรงก็ตามเถอะ ส่วน skill เนี่ยผมผมปลดล็อกไปสาม skill แล้วครับผมเหลืออีกแค่ skill เดียวก็คือ skill F นั่นก็คือ Grow Tree ครับผมหรือ Grow Jungle นะครับผมในของก็ได้เป็นลีครับ บูดา ใจเย็น เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มตรงที่ถ้าสมมุติใครสงสัยว่าถ้าสมมุติใครนะใครอยากอัปเกรดให้เป็น Ultimate Life Form นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปทีหลังจากฟาร์มตรงนั้นเสร็จ เดี๋ยวผมจะให้มันแสดงอิทธิฤทธิ์กัน <laughs> กูได้พี่เลี้ยง มูด้า ผมจะให้มันได้แสดงอิทธิฤทธิ์ก่อนนะครับผมสามท่าแรก มาตรงนี้ นาราคุที่โคอิจิ แกะ สุด นาราคุที่โคอิจิค่าหกสกูบารีบรารี คือตอนแรกอะเวอร์ชันก่อนมันดูไม่ค่อยดีนะ ช่วงแรกๆนะช่วงแรกๆ Rescue Shuttle ก็คือการต่อยที่ผมได้โชว์ไปเมื่อกี้นะครับผม ซึ่งช่วงนั้นครับผมมันจะเป็นปล่อยโอกาสให้เราตีมันนะครับผมง่ายๆคือ แนะนำกับสายฟาร์มเหมือนกับเปทาลิก้าเลเคียมหรือเมทัลิก้าปกติเลย ที เอ็น ที เอ็นชื่ออะไรเนี่ย Rescue Shuttle อันนี้ได้มาทั้ง ทำดีก็ทำดี ให้เขาเขามาทำอะไรตรงนี้อะ ที เอ็น ที อ๋อเขาก็มารับ quest เหมือนกันอย่างนั้นเหรอ อ๋อลืมลืมลืม เขาไปฟาร์มอยู่ตรงนู้นแต่ผมฟาร์มอยู่ข้างนอกสุดยอด ดูไปดูมาทรงผมเหมือนคล้ายของโจสุเกะดีเนาะ Rescue Shuttle ส่วนท่า Snake เดี๋ยวค่อยอีกที ส่วน Switch of Heal อันนี้ผมขอไม่โชว์นะครับผมเพราะว่าอันนี้จะเป็น Snake แล้วก็ต่อยจิตหลุดนะครับผมมันจะ damage มาโคตรหลัว ปรัก ยอด <laughs> แล้วคนข้างในมันหายไปไหนมัน อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นไม่สังเกต อันนี้ก็เหมาะกับผมว่าอันเนี้ยก็ได้นะถ้า damage เนี่ยเพราะว่ามันต่อยจิตหลุดใช่ไหม damage โคตรแรง อ๋ออีกสิบเลเวลก็จะ up level เป็น three แล้วทุกคนเพราะว่าผมจะได้ปีนขึ้นตรงนี้สักที เดี๋ยวขึ้นมานานละตรงเนี้ย ลืมบอกไปนะครับผมมีเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับผมมี Mad in Heaven นะครับผมและอันนี้ผมจะเป็นคำถามนะครับผม อันนี้จะเป็นคำถามนะครับผมให้ทุกคนครับผมมาเดากันเล่นๆนะครับผมระหว่างไอเดียไอเดีย จี ที เอ นะครับผมเพื่อนผมนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูครับผมหน้าตาเขาเป็นยังไงแล้วก็ไปสองห้าห้าสามนะครับผมน่าจะเป็นปีเกิดของเขาแหละฮะสองห้าสาม ผมไม่ท้าว่าสองคนน่ะใครมี Man in Heaven เดี๋ยวผมจะเฉลยภายในคลิปหน้านะครับผม แต่ตอนนี้ขอฟาร์มก่อน Skill Shot ลืมลืมเรา quest ลืมเรา quest แป๊บนึงแป๊บนึงโอเคเรา quest สำเร็จเรา quest สำเร็จ โอเคแล้วตอนนี้ ซึ่ง Light Skill Shot เนี่ย ตบทีเดียวน่าจะตาย มันบอกว่าข้าจะมีชีวิตอยู่อย่างนั้นเหรอ มึงไม่มีชีวิตอยู่แล้วแต่จิตเองยังอยู่ ช่วงแรกๆนะครับผมถ้าสมมุติใครอยู่ในเมืองโบริโอนะครับผมถ้าสมมุติใครฟาร์มไปถึงเลเวลร้อยสี่ห้าเนี่ย ผมแนะนำให้คุณไปที่อิตาลีโดยด่วนเลยนะครับผมเพราะว่า เราเองต้องมีตังค์ห้าแสนนะไม่งั้นเองไปไม่ได้นะ แล้วเราจ่ายแค่ครั้งเดียวคือถือว่าเป็นเกมที่ดี สุดยอด โอเคมาแค่เท่านี้ละมุก โอเคทุกคน ถ้าคลิปไหนมีช็อตที่เพื่อนผมเล่นมุกเดียวผมจะพิมพ์เอาไว้ให้นะครับผม Let's go ชัตโต มันบอกว่าต่อยจิตเลยอีกละ จังหวะนั่นแหละครับผม จะเป็นจังหวะที่ศัตรูก็ผมไม่ได้ทันตั้งตัว เอาจริงๆนะตั้งแต่ part แรกแล้วที่ผมบอกว่าผมจะฟาร์มฮามอนได้ถึงฮามอนรีเคียมอันนี้ part สองเลยเอียง ตั้งแต่ก่อนเลเวลประมาณแปด สามสิบใช่ไหมตอนนี้ฟาร์มมาถึงแปดเอ็ดแล้ว เพื่อนผม คือไอเดีย จี ที เอ นะครับผมเขาบอกผมว่า ที เอ็น ที เองมาจากไหน เออให้มึงเองฟาร์มตัวนี้ไปก่อนนะครับผม เขาน่าจะใช้เมทัลลิก้ารีเคียมเขาน่าจะใช้เมทัลลิก้าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอเอ็ดลี่เขาก่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย อันนี้นะครับผมคือถ้าสมมติใครอยู่บริเวณใกล้ๆนะครับผมมันจะขึ้นคำว่า target ครับผมซึ่งมันจะเป็นแต่ตัวผู้ใช้เท่านั้นนะครับผมคนภายนอกไม่เห็นนะครับผม ความจริงผมมี stand รีวิวอีกสองตัวนะแต่เดี๋ยวค่อยคลิปหน้า พอตอนเนี้ยเอาฮาร์มอนผมให้ ทันก่อนเถอะ ให้ฮาร์มอนเขาได้แสดงอิทธิฤทธิ์ของเขาหน่อย ซึ่งผมเสียดายอยู่อย่างหนึ่งก็คือ golden experian นะครับผมไม่มีท่ามูดามูดานะครับผมเพราะว่า เขาน่ะตั้งมาให้เป็นสายช่วยเท่านั้นนะครับผม ตามในการ์ตูน เอ็งออกมาจากไหนวะเนี่ย เออดีดีดีเอ็งล่อมาเข้าไปเลยค่ะแม่ว่า เออแล้ววันนี้จะได้คุยกับผู้ชมด้วยคือที่วิธีการใช้ Metallica Requiem นะครับผมก็ใช้ไม่ยากหรอกครับแค่ว่า คุณต้องให้ กูโดนไปด้วยเลยเนี่ยไอ้เหี้ย ที เอ็น ที ที เอ็น ที กูเช็ด อืมก่อนจะเกิดใหม่โถปฏิโทปฏิถัง และสกิลชัตโต้ผมว่าท่านี้แรงดีนะ กว่าจิตมันจะเข้ามันก็ไปละ โอ้ย ให้ข้าฟาร์มอย่างสงบสุขหน่อยเถอะ แล้วก็ใช้สเนกนะผมแล้วก็โอ้โหเลื้อยมันอยู่ที่คอเลย อุ้ยเสียว น่ากลัว กว่าจิตมันจะกลับมามันก็รู้ตัวอีกทีคือมันใกล้ตายตั้งนานแล้ว ไม่สงสารนะ นี่สุดยอดบักระดับชาติ ทุกคนเราผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยผมอยู่ออกห่างจากตรงนี้ก่อนออกห่างออกห่างก่อนนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้ดูอิทธิฤทธิ์ของเมทัลลิก้านะครับผมโอ้โห เนี่ยแหละครับสำหรับสายฟาร์มที่แท้ทรู เมทัลลิก้าครับผมคาดว่าจะได้คลิปหน้านะครับผม สุดยอดมากเลยเพื่อน แล้วก็สเนกอีกรอบหนึ่ง ขอบใจเองมากเลยแค่ตัวเดียวฉันจะฟาร์มไม่ได้เพราะแกอยู่คนเดียวแหละ ผมว่า พวกตัวในแบบเนี้ยเลือดดูเยอะนะ เหมือนเขาจะล้าทุกคนให้ได้อะ หนึ่งทุกคน ไล่ตบเขาอะ ในสกิลชัตโต โอเคทุกคนอย่างน้อยเราก็ได้สแตน เออจะตาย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  นี่จะ chapter ให้เขาลงดีใจนะ ท่านเออทุกคน เหลืออีกไม่กี่เลเวลเราก็น่าจะไปฟาร์มตรงโอโคยาสึได้แล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง golden experian ให้ท่านผู้อาวุโสเขา golden เออกว่าจะคุยกันรู้เรื่อง ใครมันมา นายคือปัวนาเลฟเหรอ หรือว่าถ้าสมมุติใครอยากฟาร์ม ผมแนะนำอย่าไปฟาร์มดีโอเลยดีกว่าทุกคนจนกว่าคุณจะมี stand เทพอย่างเช่น golden experian Requiem ซึ่งจนกว่าจะได้ผมว่าคุณน่าจะไปเลเวลไปประมาณสามร้อยละ ซึ่งผมน่าจะเหมือนกัน โอเคนะครับผมใครอยากสู้กับพีระก็ผมให้มาทางลัดตรงนี้ดีกว่าน่าจะเร็วกว่า ให้คุณแสกกลางตรงนี้เลยฟืบ มึงอะเร็วกว่าไหมล่ะ ซึ่งทุกที่นะครับผมจะมีเครื่องช็อตไฟฟ้าครับผมเผื่อใครใช้ Red Hot Chili Pepper นะครับผม นั่น เอ้า เอื้อ โอ้โห ลืมไปมัน <laughs> สุดยอด สุดยอด ผมว่า ผมว่าแบบนี้มันเผาคนจริงว่ะ เดี๋ยวหนึ่งทุกคน เดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยน stand เป็น Killer Queen กันดีกว่า Killer Queen ส่วน Killer Queen Requiem เดี๋ยวค่อยอีกทีว่าผมจะได้หรือเปล่า ถ้าผมแนะนำให้ซินด้วย Chariot ดีกว่านะ เพราะผมมันตีเร็ว โอเค สมสมสูบไปละอีปิก เอเทปเท้า อันนี้นะครับผม Killer Queen ผมอยู่ที่เลเวลเจ็ดสิบห้านะครับผม เดี๋ยวเราจะ ตัวนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยวดิ Sticky Finger เดี๋ยวรอก่อน นี่เรามาผิดทางเหรอ ดูทาง โอ้ผิดทาง ผิดทางผิดทางทุกคนผิดทาง เดี๋ยวสักพักผมน่าจะมีคลิปรวม พวกภาคห้าภาคสามภาคสี่อะไรพวกนี้นะครับผมภาคสี่ผมมีครบแล้วนะเดี๋ยวค่อยรีวิวก็ผมเดี๋ยวทำคลิปแยกให้นะครับผม ภาคสี่ผมมีเกือบทุกผมมีทุกตัวแล้วแต่ว่ายกเว้นว่า The Hand นะครับผมผมไม่ได้ฟาร์มให้มันเลยมันแค่เลเวลเก้าเอง นั่นก็ไม่ต้องไม่ต้องรีรอ ทำอะไร มาตรงนี้ มาจิเชียเลส ผมก็พอผมก็พอใช้ได้แล้ว นี่แล้วก็ The Hand into ปาบ <laughs> เดี๋ยวระหว่างนั้นนะครับผมผมจะให้ โกอีลิเคียมบอกว่า นี่ The Hand นะผมของผมรีวิวแค่แค่รีวิว The Hand ตัว มันจะมี The Hand Dash นะครับผมซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมดเท่านั้นแหละ สามอันนะครับผม งั้นก็ถ้าสำหรับคลิปนี้นะครับผมใครได้ประโยชน์ไปนะครับผมอ้อลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือจุดตัวตัวนี้อีกแล้วนั่นก็คือจุดที่ศิลาแดงเอจาเกิดนะครับผมศิลาแดงเอจานั่นก็คือปรากฏอยู่ในภาคสองนะครับผม เดี๋ยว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 ใจเย็นๆใจเย็นๆครับพี่ใจเย็นๆนะครับผมขอโทษครับผมขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ ให้ทุกคนเจ้าผมมาตรงบ้านคีระนะครับผมตรงบ้านคีระแป๊บนึงเดี๋ยวพุ่งไปก็ได้ ผมไม่รู้มันมีบั๊กอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันมันทำให้ผมเนี่ยมัน dash เร็วขึ้นนะครับผม space space สักอย่างนึง The hand dash นะครับ The hand dash เนี่ยมันจะเหมือนว่าเราเนี่ยทำการกวักมือแล้วก็ ไปข้างหน้า นี่มึงเป็นหน่วยกักกันที่อะไรเนี่ย มันไม่เป็นหน่วยกักกันอะ ให้ทุกคนวาร์ปมาข้างหลังตรงนี้ปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอดูก่อนเลเวลเท่าไหร่ถึงจะสู้พีระได้ เลเวลสามร้อยห้าสิบขึ้นไปนะครับผมเลเวลก็ยังอีห่างไกลตุดหมึก ก็กระโดดขึ้นไปฟุบฟุบฟุบ เดี๋ยวคลิปหลังๆนะครับผมหลังจากที่ฟีฟ่าผมได้โทรศัพท์ใหม่น่าจะได้เล่น Roblox กับฟีฟ่านะครับผมซึ่งจะเป็นแบบนี้นั่นเอง มาตรงนี้มาตรงนี้ทุกคนมาตรงนี้ ชุบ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  นี่นะครับผมมันจะเกิดบริเวณนี้ครับผมสิบชั่วโมงครับผมคุณต้อง เอ เอฟ เค อยู่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึง งั้นเดี๋ยวพาทุกคนไปฟาร์ม The Hand ด้วยดีกว่าครับผม เผื่อใครอยากฟาร์ม The Hand นะครับผมผมเดี๋ยวเองคือโจสุเกะ โจสุเกะเองเป็นนักเลงที่เก่งมากๆคือเอาจริงๆนะในภาคสี่อ่ะโจสุเกะเก่งที่สุดแล้วที่เห็น ใครมันใช้ Killer Queen Requiem ไม่เราจะเราจะต่อต้านนะทุกคนใครใช้ Bite the Dust เราไม่แคร์ I don't care ให้ทุกคนมาตรงนี้ครับผมแล้วก็ทำการใช้ฝึบฝึบฝึบ The Hand เนี่ยแหละต่อยต่อยมันเพราะว่าทุกคนที่รู้ๆครับผมทุกคนน่าจะรู้กันบ้านทุกบ้านทุกเมืองแล้วก็ผมว่า status ของผมมันเท่าไหร่ status ผมเป็นร้อยแล้วทุกอันอะ ยอดนี่นะผม status ของผมนะครับผม แม่งคือร้อยเกือบหมดเลยแหละ โอเคนะครับผมแต่ถ้าผมแนะนำเนี่ยไม่ต้องเอา The Hand มานะครับผม คือเอาจริงๆก็ผม The Hand เล่นยากแต่มันโหดเท่านั้นแหละครับ วิธีการเล่น The Hand เนี่ยผมมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากครับผมก็แค่หลบหลบหลบไปนะครับผม The Hand เนี่ยผมเหมาะสำหรับสายหลบโดยเฉพาะครับผมนั่นก็คือถ้า The Hand Dash นะครับผม มันจะทำให้คุณเด้งตัวไปหน่อย ซึ่งสำหรับตัวผมนะครับผมที่ผม ที่ผมมาเล่น JoJo Blox เนี่ยไม่ใช่เพราะใครนะครับผมรุ่งพีนั่นเอง พี่แบงกาโมพี่มาทำไมเนี่ย พี่แบงกาโมดูจากสภาพเขาน่าจะเป็นคนทำจากการลอนป่านะจากการลอนป่าผมไปดูมาแล้วสนุกมากนะครับ ไปดูไปหาดูกันได้ครบสามน่าจะครบสองภาคน่าจะสองภาค เฮ้ย คนจริงวะเนี่ย ระวังทุกคนมันอาจจะมีท่าเอมิโรสเปช เดี๋ยวถูกด้วย เดี๋ยวเราจะมาเล่า quest กันภายเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มกันภายในดีกว่า กูบารี คือถ้าหมูใครยังไม่มี skill อะไร อืมขอบใจมากที่ช่วยหน่อย เอา ที่นี่มาที่ไหนวะเนี่ย แป๊บนึงทุกคนย้ายเซิร์ฟดีกว่าทุกคน ย้ายเซิร์ฟดีกว่า นี่มันแบบคนจริงจะชัด อ๋อถ้าสมมติใครยังไม่รู้นะครับผมไอเดีย จี ที เอ ก็ผมไหนๆออกมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดู แป๊บนึงเรามา reload แป๊บนึง Jester Building ก่อน อันนี้นะครับผมคือไปสองห้าห้าสามนะครับผมส่วนไอเดีย จี ที เอ เดี๋ยวค่อยเปิดเผยหน้าตาเขาคลิปหน้าแล้วกันเนาะ อันนี้นะครับผมเผื่อใครครับผม ปากกัว เองมาเล่นปากกัว เองไม่เล่นอะไรเองมาเล่นปากกัวโอ้สุดยอดมากเพื่อนกูเอ้ย โบกูโนโลบอก พิกิ คือสิ่งแบบที่ผมต้องการมีอยู่แค่อย่างเดียวคือหนึ่งห้ามแกล้งกันสอง อย่าแย่งกันฟาร์มผมขอแค่อย่างนั้นแหละ นี่แหละคือแบบที่ผมต้องการเท่านั้นแหละไม่มีอะไรมาก หนึ่งฟังแล้วเข้าใหม่แล้วกัน กู๊ด ฟึบ <laughs> ทุกคนจะเห็นผมเป็นตั้งแนวนอนนะครับผมเพราะว่าผมเล่นแนวนอนแบบนี้ตลอดนะครับผม ผมเล่นตุ๊กตาอยู่ทุกคนไม่ต้องมาสงสัย ตุ๊กตาผมก็ผมมันจะมีตรงใครรู้จักอียอบ้างครับผม ประธานโทษ คือเอ็งไม่เล่นอะไรเอ็งมันเล่นอะไรเนี่ย นี่นะทุกคน ไหนมันตรงเนี้ยหมุนให้มันหายไปก่อน โอเคดูจากสภาพมันน่าจะไม่ลิงก็ไปเลยแล้วกันนะ โอเคทุกคนงั้นถือว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับเย้